กระบองเพชรกลางแจ้งเฟอร์โล หนามโหด 40 องศาอยู่ได้นะครับ นี่ครับสวยมากครับ หนามเป็นหนามดอกเป็นดอก นี่ครับดูครับดูความสวยของกระบองเพชรกลางแจ้ง ที่ไม่มีโรงเรือนนะครับ การที่ นี่ครับข้อดีนะครับข้อดี ไม้ ที่มันมีโชว์ดอกแบบนี้นะครับข้อดีก็คือ ถ้า เขา อยู่กลางแจ้งได้รับแสงเต็มที่ อาหารพอเหมาะ ดอกเขาจะออกเรื่อยๆนะครับ ดอกสิออก เรื่อยๆเลยครับ ดูดอกสวยมากครับ ดอกเฟอร์โลครับมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ มีกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นหอมมากนะครับ โซนนี้จะเป็นเฟอร์โลของเราจะเน้นเฟอร์โล เล็บเหยี่ยวครับ ต้นเล็กๆดูต้นเล็กๆผม เบิ่งดิล่ะต้นเล็กๆผมจะปลูกไซส์ประมาณนี้แหละเล็กๆแต่โตไวมากครับตัวนี้โตไวจริงๆนี่ครับนี่ก็เป็นไม้ในสวนนะครับที่มาปลูกไว้นะครับ จากต้นเล็กๆนะครับกระถาง2 นิ้ว ต้นละ25 บาทนะครับ ไม้จากกระถางแค่2 นิ้วนะครับ เรามาปลูกนะครับแต่ก็ใช้เวลานะฮะ 3-4 ปี 5 ปีปลูกลงดินนะครับ ข้อดีในการกางแจ้งเราก็ไม่เปลี่ยนกระถางครับปลูกครั้งเดียวจบ แม่แม่พี่ๆที่ตัดสินใจว่า จะ ปลูกกระบองเพชรกลางแจ้ง นะครับก็คือว่า ปลูกได้นะครับ ปลูกได้ แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ 50-50 ผมปลูกได้2 ปีนะครับมาลงดินตรงนี้2 ปีนะครับ ผมบอกเลยว่าความเสี่ยงก็มีนะครับ 50-50 เลยนะครับ สวนยังทำยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ว่า ท่านใดครับแม่แม่พี่ๆนะครับผ่านมาเส้นทางนี้ครับอำเภอพุทไธสง นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับบ้านหนองบัวรองครับเส้นทางนี้นะครับ ผมจะ ขึ้นพิกัดไว้ให้นะครับถ้า ก็แวะเข้ามา ชมได้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็ ดอกกระบองเพชรนี้ก็คือ ตัวนี้ครับถ้าบานแล้วครับเขามีกลิ่นหอมมากนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า เฟอร์โลมันมีกลิ่นนะครับมันมีกลิ่นหอมที่แบบละมุนละไมมากหอมจริงๆนะครับ ช่วงประมาณบ่ายสองอย่างเงี้ยครับบ่ายสองบ่ายสามนี่ครับ หอมมากนะครับ มีกลิ่นหอมแบบเหมือนดอกไม้แบบ ดอกไม้ป่าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ นี่ผมปลูกไว้นะครับจากกระถาง2นิ้วนะครับนี่ครับ ผมปลูกลงดินนะครับ ภายใน2ปีนะครับ แม่แม่พี่พี่นะครับไม่ได้โกหกแม่แม่พี่พี่นะครับไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นมา ไซส์นั้นผมอยู่กระถาง5นิ้วแต่เป็นไซส์เล็กสุดเล็กสุดตรงนี้นะฮะ2นิ้ว แล้วก็มา3นิ้วแล้วก็มาปลูกกับภายใน2ปีมันจะเป็นไล่รุ่นแบบนี้ครับมันจะโตไม่เท่ากัน ครับให้แม่สังเกตดูเล็บเหี่ยวตรงนี้ก็คือ ปลูกกลางแจ้งผมพูดเลยนะครับได้เต็มปากแล้วครับผมปลูก2ปีนะครับ รอด 90% นะครับ ปลูกง่ายครับ ผมบอกเลยว่ามันง่ายมาก ถ้าเป็นตัวอื่นที่ยากผมก็จะบอกว่ายากครับแต่ว่าตัวนี้ผม ต้องพูดแบบ จริงๆเลยนะครับแบบว่าไม่โกหกแม่เลยนะครับไม่พี่ๆเลยนะครับ เฟอร์โลครับ โตเร็วออกดอกถ้าได้ดินดีแดดดี ต้นเล็กๆไซส์นี้ก็ออกดอกแล้วครับดูดอก โซนนี้เขาจะทยอยออกดอกกันแล้วนะครับ นะครับ เล็บเหี่ยว เฟอร์โล นะฮะ นี่ครับตัวนี้คือเป็นไม้เมล็ดไทยสวนนะครับไม่ใช่ ไม่ได้ไม้ที่ซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไม้ที่ผม ซื้อมาจากประเทศจีนนะครับ มีต้นหนึ่งนะครับ พี่ๆเขาแบ่งปันมาให้นะครับราคาย่อมเยาครับดูนะครับ ตัวนี้ครับ เป็น เล็บเหี่ยว หนามสั้นครับตัวนี้นะฮะผมก็ไม่ทราบแต่ว่าไม้ ใหญ่แล้วนะครับสูง ประมาณ30เซน นี่ครับดูลำต้นใหญ่มาก ตัวนี้คือของ ประเทศที่ว่าประเทศจีนนะครับที่ พี่ๆนำเข้ามาขายในบ้านเรานะครับประเทศไทยนะครับ ผมพี่ๆเขาก็แบ่งมาต้นหนึ่งนะครับมาปลูกที่นี่ ออกดอกเลยครับดูดอกเขา ดูดอกดูครับ ดูดอกเขาออกทุกวันนะครับตัวนี้ครับดูฝักเต็มเลยนะฮะดอกแบบเต็ม เลยนะครับคือความสมบูรณ์แล้วได้แดดด้วยนะครับ ฮะ มีต้นเดียวนะครับที่ผมลองมาปลูกดูก็เจริญเติบโตดีนะครับ อายุของเขามาปลูกที่นี่ก็1ปีแล้วนะครับ นี่ก็คือไม้นอกนะครับไม้นอกไม้ต่างประเทศนะครับ แต่ต้นเล็กๆนี้เป็นไม้ที่เกิดในสวนเรานะครับ ที่เพาะเมล็ดในสวนของเราเองนะครับ ก็เซฟในต้นทุนได้เยอะนะครับ นี่ครับ ดูครับสวยมากนะครับดูออกดอกกันนะครับ ใหญ่สุดที่เลี้ยงนี่ก็คือ5ปีนะครับนี่ครับ ไม้5ปีเลี้ยง5ปีจากกระถาง2นิ้วครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเราจะดูให้ใกล้ๆเลยครับ นี่ครับตัวนี้เลยครับเฟอร์โรตัวนี้ครับ นี่ครับ5ปีจะเข้า6ปีแล้วครับปีนี้ก็คือเป็นไม้เมล็ดในบ้านเราเองนี่ครับ5ปี6ปีนี่ครับ ถือว่าพอใจไหมไซส์ขนาดนี้ครับ ไซส์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับ ดูครับดู สวนของเรานะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็น่าจะไม้ก็เจริญเติบโตดีครับแม้ร้อน40องศาก็มีความเจริญเติบโตดีนะครับ
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เฟอร์โรเล็บเหยี่ยวนะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับผม ทำคลิป ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ